นี่ สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูรถบด ล้อหนามครับสั่นสะเทือน ไดนาเพก ปลดลุงตรงนี้ปลด ปลดสะเทือนไม่ได้ อ้าวปลดสะเทือนไม่ได้บ่ อ๋อตรงนี้ท่อครับ อ้าวสะเทือน นี่ครับที่ให้หนุ่มคิวเปิดขึ้นครับก็บดสะเทือนอย่างนี้ครับ หลายๆรอบแล้วก็กลบคืนครับ กลบคืน จานพลครับวันนี้จานพลรับหน้าที่สะเทือน ลอยล้อหนาม นี่ครับ เพิ่มความแน่น จานพลจานพล เอา เป็นจังไดล่ะจาน คือบอ เอาถอยมา นี่ครับ จารย์พล วันนี้ก็จอดเจ้ามาร์คซิกก่อน มารับหน้าที่ขับสะเทือนล้อหนามก่อนครับ ไดนาแพ็ก นี่ โอ้โห มีล้อตะกุยครับ เอ้า กดได้ อยู่ใกล้ๆ เลยครับ สะเทือนไปทั้งตัว ก็จะเหยียบอีกสองสามรอบก็ให้แมคโครมาเกลี่ยลงครับนี่ ฝุ่นคลุ้งเลย เอา หรั่งเกรดเดอร์ก็จะให้เทรลเลอร์ไปย้ายเจ้า 320 GC ไปงานสี่เลนครับ ก็เดี๋ยวจะไปบอกคนขับเทรลเลอร์นะครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ